เฟนๆชื่นใจเป็นที่สุดหลังแอฟ ทักษอรโผล่ร่วมเฟรมครอบครัวเตชะณรงค์ เป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยปลื้มใจเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ภูผาเตชะณรงค์น้องชายของสงกรานต์เตชะณรงค์นั้นได้โพสต์ภาพครอบครัวลงในอินสตาแกรมซึ่งก็มีแอฟ ทักษอรอดีตพี่สะใภ้และหลานสาวน้องปีใหม่นั้นร่วมเฟรมอยู่ด้วยล่ะค่ะ โดยภูผานั้นได้อุ้มน้องปีใหม่และน้องโคโมพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า หลานหรือลิงเริ่มแยกไม่ออกละ ผมถนัดแบบนี้เลี้ยงหลานงานถนัด ซึ่งหลังจากนั้นแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าลูกลิงรักอาผามากไม่ยอมปล่อยเลย ปวดหลังไหมคะ และคอมเมนต์จากแฟนคลับอาทิ ดีต่อใจที่แม่แอฟนั้นพาน้องปีใหม่มาหาคุณปู่คุณย่าและร่วมเฟรมถ่ายรูป แม่แอฟพาน้องปีใหม่มาบ่อยๆนะคะ ดูแล้วอบอุ่นดีจัง เด็กๆรักอาผาอาผาใจดีที่สุด มีแอฟด้วย อาผาของหลานๆอบอุ่นเสมอเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ